เกตเทอร์ว่ะ อีกหนึ่งแก๊ง มีอีกปะเนี่ยจะมีอีกปะเนี่ย ถ้ามีอีกนี่ดับปะนะ แบบว่าไปไหนก็เจออะ สภาครับ
มาครับ
สภา
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องไปหาข้อมูล
ข้อมูลมาหาเราแล้วดึบ
ว่าไง
เริ่มมันแล้วนอนไม่ได้แล้วจังหวะนี้
นี่นาโพสได้เลย
โอ้ไม่
ทำไมอะมีอะไร
รอบังรอบังมาอธิบายครับนะ
ไอ้ก็ตะกี้ไงก็ตะกี้กูเห็นโพสต์ไงกูก็เลยแบบนึกว่าแบบสามหนึ่งกูก็เลยแบบให้พวกมึงแบบสี่หนึ่งแล้วกันนานๆที
โอ้พอสามก็พอแล้วครับบอส
น้องเอ๋ยฟังไหมครับน้องเอ๋ยฟังไหมถ้าฟังก็ยืนเลย
ลดราคาค่าเพย์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาเอาให้เลย
คนละห้าร้อยอย่างเงี้ยนะ
ลากูมาลาจู
ถ้านาขายเป็นคนละห้าร้อยสักวันเนี่ยผมยอมเอาเงินแก๊งทั้งหมดเจ็ดล้านซื้อเพย์แม่งหมดเลยเอา
อ่ะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มความรุนแรงตอนไหนไงเอาไว้เก็บไว้ซื้อกล่องดำเวลาของมึงหายเหอะ
โอ้โห
ไม่หมดเลยครับ
อยากหายอยาก
กล่องเก่ายังกล่องเก่ายังไม่ได้ซื้อเลยครับ
อาจะพูดอะไรให้เกียรติบูปิ้นแดงในตัวพวกผมด้วย อย่างน้อยผมก็หายได้ก็ได้ฟรีรอบหนึ่ง
อย่างอย่างน้อยมีโอกาสเหรอ
อืมมีโอกาสได้ดิ้น
ยุคนี้มาเดี๋ยวยุคแบบว่า เรียกว่าอะไรนะชดเชยของในแก๊ง
อันนี้นะให้บางคุยแล้วก็ได้บาง
ผมหายผมเก็บอาวุธแล้วนะทำอะไรไม่ได้ผมหรอก
โอ้ยมึงอย่าไปคิดมากเด็มึงจะไปไถเงินแก๊ง อันเดียวกับมึงบ่อยๆมึงระวังก็สี่หนึ่งมึงนะ
นะ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอยู่ไหนอะ
เอาเอาเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเหรอ
เลยเลย
เข้าอีกเหรอ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวมาอีกหลายนะ
ไอ้ไอ้บ๊อบมันเปลี่ยนไปแล้วบ๊อบ บอกพี่กันไปซิว่าเป็นเด็กดียัง
บ๊อบเป็นสภาแล้วครับ
ฮะ
ฮะ
สภาก็ล่มแล้วสภาก็ล่มแล้ว
ใช่เหรอเนี่ยสภาแทงตำสภาแทงตำรวจกับหมอไม่ได้ด้วยน้อง อยู่ดีไปแทงไม่ได้น้อง
ได้ออกเวรแล้วครับ
โอ้โหน้องโคตรเดือดเลยอ่ะ
ไอ้บังไอ้บังมีอะไรบัง
ไอ้บ๊อบกูขอแลมโบได้ปะ
ไอ้เฮียบัง โอ้มึงกูรำคาญผมมึงว่ะ
ฟังเกมนี้ก่อน
บางบางลอง บาง
เขาว่าไง
อันนี้ใครครับเนี่ย
เกเทอร์ครับสองคนนี้เกเทอร์ที่สรุป
ไอ้บังมีอะไรอ่ะ กูคุยกับใครเนี่ย
ไอ้เม็ด
บอสครับ
พอดีเขาขัดขัดแข้งขัดขาผมนิดหน่อยครับ
ทำไมเขา เขาทำอะไรมึงอ่ะ
หยิบหยิบ เอ อี ดี เลยครับ
อ่าใครอ่ะ
จ่ายมามามาจ่ายเงินเกาะกับแก๊งของผมใช่ไหมครับ
เออ
เขาส่งมาสองคน แต่คนที่ไปฟาร์มไม่ไม่มีในรายชื่อครับ
คือเขาเหลี่ยมอะครับบอสธุรกิจ
อ๋อ
ก็คือเวลาไปฟาร์มอะครับนะจะมีเรื่องของการแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เอาข้อมูลพวกนั้นไปบอกคนในแก๊งครับ
เธอ เธอ
เพื่อที่จะแบบจะได้ไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวน
โอ้กูรู้เรื่องมาเยอะกว่านี้อีกมึงมึงอยากเอาเรื่องเพิ่มไหมล่ะงั้นกูลงไปตรวจสอบมา
ครับ
ได้หมดครับผมได้หมด
ใช่ กูเจอไอเซล่าด้วยวันนั้นอะ
เอาอีกผมชอบ
ครับต่อครับต่อ
ใช่แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันมีคนเล่นเหลี่ยมกับมึงไงพอเขารู้ว่าแบบมันแต่งชุดยังไงใช่ไหมเขาก็คิดว่าพวกมึงอะโง่คงไม่รู้หรอกคงไม่เช็คหรอกว่ากูชื่ออะไร
ด่า
คือกูก็แค่จ่ายไปให้มันแบบให้มันแบบหยุดพูดมากหยุดแบบทำเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็ไปฟาร์มกันสบายใจ
พอแล้วครับนะเท่านี้พอดีกว่า
แค่นี้พอดีกว่าใช่ไหม
ครับพอแล้ว
เท่านี้พอดีกว่า
โอเคโอเค
เท่านี้พอดี
ใครมีข้าวไหมครับก็
มีนี่มั้งมีเค้กอะแรปอะ
เอ้าเฮ้ย
อยู่
ไอไอเดือบเอาไปปลุกขึ้นมา ฟังมาดิ แล้วก็เอค่าเอดีด้วย
กินลองท้องไปก่อนนะเดี๋ยวสั่งมาให้
จีเก็บด้วยสองหมื่นสองคน
พี่จีบอกอะไรครับ
เอ้ยเรียบเรียบมีข้าวไหม
ไม่อยู่ในตัวสองอันแล้วใช่ไหม
กระเป๋าอะไรครับ
อ่ะขอบคุณครับสองศูนย์เจ็ดครับโอ้โหแหลมนั่นน่ะที่ถือครับ
เออแล้วก็ไอเฉินมีอีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณครับ
หลานหลานกูลูกมึงกับไอเกียร์
ครับ
ชวนกันไปดูดกัญชาดูดบุหรี่อยู่บนเพนท์เฮาส์กูอะ
โอ้โหเวรอันตรายจริง
เห็นรูปแล้วครับ
มิเกลอะนะ
บ้างเลย
มิเกลชวนยูนะไป ก็มีไอจุนจ้านอะไรเนี่ยไปอีกเยอะเลย
อื้อหือแก๊งบัง
อื้อหือ
ยังไงนี่หรอไอดอลเหรอ
เออเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลสาว
มิวสิกไอดอลเหรอ
แล้วก็ไอยูนะพูดเลยดูดดูดบ้องเสร็จปุ๊บบอกโอ้โหปอดเกือบทะลุ
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉินช่วงนี้อ้วนโอเวอร์เข้ามาบ้านเราบ่อยนะพี่ไม่รู้เป็นไร
ๆคิดถึงลูกเหรอครับพ่อ
เล่นตัวเองเหรอเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้แวน
ไม่ไหว
แวน
แวนไอแวน
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอแวนไม่กล้าเลย
ไอ้แวนนิ่งเลยอะ
เดี๋ยวก็ตัดลง TikTok อีกอะก็ดูจากทรงแล้วอ่ะ
ไอ้แวนนิ่งเลย
เหรอครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับที่เฉินตามหาอยู่
ไม่เดี๋ยวจะมาเป็นแก๊งที่สี่น่ะ
เฮ้ยโอ้โห
พูดตรงนี้เลยเหรอ
ไหวนะไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไปเฮียอะไรๆไอ้ตัวพูด
ไหวก็เหี้ยแล้ว
เอาปลุกยังอ่ะ
กลับไม่ให้เกิดเลยนี่หว่า
อ่ะแล้วปลุกยังอ่ะ
ปลุกแล้วครับนะกำลังจ่ายค่าดี
ลูกคนนี้ใช้ตังค์เยอะ พ่อไหวไหม
โอ้ไม่น่าไหวครับ ลืมบอกไปเป็นหมันนะ
โอ้โห จบ
หือเมียงโอ้โห
ซื้อดิน้อง
เรื่องนี้มึงคุยนะบัง
เอาพ่อหนุ่มยังไงสรุป ฮัลโหล
ต่อครับได้ได้ยินไหมครับ
คือเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเองไปทำข้อตกลงอะไรแล้วเองผิดข้อตกลงเล่นตุกติกกับเขา
คือไอ้ตัวผมไม่ไม่ทราบเรื่องเหมือนกันครับ แต่ไอ้คนทำเขาไม่อยู่
เรียกหัวหน้าแก๊งมาเลย
ไอ้เคิร์ฟมึงเอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ทำครับลุง
พี่ผิดหวังกับตัวเคิร์ดมากเลยนะ
ลูกพ่อ
นี่ดูท่าด้วยดูท่าด้วย
ใช่
ดูท่าด้วย
เดิม
เดิม
ขยับนิด
รู้วะพี่ไม่รู้เลย
เสียแรงที่รักจริง
พร
ครับ
พร
เอาไงเจเธอร์
ทำไมเสื้อดูไว้มันมี
เอาแล้วมึงจะเอาไงอะบัง
จีนเนี่ย
คือความจริงคือมันเป็นข้อตกลงของพวกมึงใช่ไหมบัง
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องข้อตกลงกูไม่รับรู้กูไม่เกี่ยว แต่ที่มึงเอามันมาเนี่ยก็คือ มึงจะให้กูรับรู้ใช่ไหมว่ามึงเปิดสามเลย
ใช่ครับ
เอาเจเธอร์ว่าไงอะ
ถ้าเอาจริง ๆ ผมว่า แก๊งผม มันมันเลือกที่จะไม่อยากสู้ด้วยแหละครับ แต่ว่า
ก็ลองคุยกับบังดู แต่มึงก็ต้องคุยให้เขาพอใจอ่ะไม่งั้นมึงก็ต้องเปลี่ยนสูตรอ่ะ
บางครับถ้าเป็นไปได้เอารอเจ้าตัวมาคุยนะครับ หรือว่า
ไม่คุยครับ
คือไอ้ค่า
เคยคุยไปแล้ว
ค่าเสียหายในในทางคำพูดนั้นมีอะไรที่ชดใช้ได้ไหมครับพี่
ไม่ครับ ตกลงกันแล้ว
คือเลือกจะเหลี่ยมตั้งแต่แรก
และเรื่องเงินก็ไม่เคยไปขอมาเสนอเอง แต่ก็ยังจะเหลี่ยม
นี่ถ้าเราไม่รู้ถือว่าเราโง่เลยนะเนี่ย
เขาด่าบางควายอ่ะบางเขาด่าบางควายครับ
ดีถ้าไม่รู้ แต่ดีที่รู้ฉลาดขึ้นมานิดนึง
เขาด่าบางควายครับบาง
เออไอสัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เฮียเบไม่อยู่ด้วย ข้างล่างทำหญ้าไว้เยอะเลยแต่เราขึ้นมาแบ่งซะหน่อย
อืม
สรุปคือไอ้บางมันไม่ยอม
ครับ
ก็คือไปเกเทอร์
ผมก็เปลี่ยนสูตรก็ได้ครับ
เออ รับรู้แล้วเชิญตามสบาย
ไป
ก็ยังไงอ้วนจะเข้าเมื่อไหร่
คอนเนอร์
อ้วนกับเบบจะเข้าเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะเข้าแล้ว
ครับป้า
เอา
เข้าไปสามสามครับนะ
ป้าก็จัดให้ลูกหนักเกิน
ดูทรงน่าจะ
แล้วมึงเรียกปลาทุกคนเลยนะไอ้สัตว์ ถ้าปลาหลงละ ฉลาดเกินนะมึงไอ้เหี้ย
งวด นี้ห้าหนึ่งครับเพื่อนๆซื้อด้วยเด้อ
ขอเป็นรอบเช้าได้ไหมครับ จะได้ไม่เหงา
เดี๋ยวประกาศเลยครับประกาศเลยครับผมไม่มีปัญหา
สิบเจ็ดมีอะไรอ่ะ
ตีก่อนได้
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับแต่ว่าต้องบอกบอกเขาจะพูดรู้หมดเลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยคุยกับเขาให้ครับ ฝากด้วยฝากด้วยวันนั้นขอรีแลกซ์นิดนึง
เอามาอยู่ใกล้พี่
ว่าไหนนะครับ
ถอยหลังออกไปซะคุยอะไร
อย่ามาเรียกกูพ่อ
ตามคนที่ใส่ใจได้มาคุย
พี่น้องทะเลาะกันเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่น้อง
ทะเลาะกันดีกว่า
เดินถอยออกไปซะ
รักกันมากปานจะกลืนกิน พี่น้อง
ขอให้เดินถอยออกไปไง
ไอ้เคิร์ด
เดินถอยออกไปซะ
ไอ้ทุกเรา
ไม่ใช่เด็กที่ไม่มีแก๊งอีกแล้วกูเคยบอกมึงแล้ว
ไอ้ลูกทรพีเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ร้องเฉยนี่ร้องเฉยเลยเว้ย
ผิดหวังไอ้ตัวมึงจริงๆไอ้เคิร์ดมึงไม่ใช่แดมเคิร์ดของกูอีกต่อไปละ
โง่
โห
ไอ้เกียร์บัฟแรง
พี่ก็ว่าน้องสาวแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โดเนทแรงเกิน
อืมแรงไปหรือเปล่าเอาทูบี้มีไอเดียปะ ไม่ได้ดิ
มีคุณลูกชู
มีมีมีสภามีบริการนะ
เฮ้ยเอาเอามาก่อนเลยเออ
ไวจัดไวเลยอ่ะอันนี้คือไว
นี่ใครอ่ะ
ใคร
ไปเนี่ย
ไวจัดเลยอ่ะ
เอ้า
ไปหายาว
ใช่เหรอพี่นาเหรอ
เขาเอง
เปลี่ยนสีผมเหรอ
ไม่เดี๋ยวจะไปเล่นเทนนิสกันไงก็เลย
ฮะ
เนสกาแฟทีอินวัน
เอ้าไอชุบสอง อ่ะถ้ามึงขึ้นรถมามึงจะกลับไงอ่ะ
พ่อครับฉันโดนสามหนึ่งแล้วนะครับพ่อ
โชคดี
ของแวนทิ้งพี่มืดเร็ว
สู้ๆครับ
พ่อมันเป็นเดือดเป็นร้อนเลยเนี่ยครับเนี่ย
ไม่รักลูกหน่อยเหรอว่าไม่รักลูกหน่อยเหรอ
สู้ๆครับสู้ๆเชียร์อยู่
พ่อไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเป็นห่วงเฉยเลยเลยครับพ่อ
แหมใช้คำว่าสู้ๆถ้าคำว่าสู้ๆแม่งสู้ได้สู้ไปแล้ว
สู้ๆจ้ะสู้ๆจ้ะ
พ่อไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเลยให้ผมเลยเนี่ย
โอ้ใจเย็นนะช่วงนี้พ่อเองก็แย่
กูจะพ่อแย่ในเมืองก็ไม่มีใครดีแล้วแหละตอนเนี้ย
เออก็ถูก
พี่ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวกูต้องบอกว่าไหว ดูสภาพก่อนว่าหลังจากนี้จะอยู่บ้านได้ไหมถ้าอยู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายที่อยู่แล้ว
โอเค
เออเดี๋ยวแอบ
ไปขออยู่แลชมพูด้วยได้ไหมถ้าบ้านอยู่ไม่ได้
ได้ได้ไปอยู่ในชมพูก็ได้
แล้วพี่พี่แวน
เฮ้ยแล้วมึงไม่ไปหาโคอี้เหรอมึงอ่ะ
โอ้โห
จะทำอะไร
หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเอาเพนครับหนึ่งแปดหกเอาเพนมา
แกเธอเลนม่วงเสิร์ฟเลยเปล่า
แนนม่วงปะ
ไปดิ
เร็วจะไปแล้ว
ว่าไอ้บิ๊กไปน้อง
มึงโทรหาใครไอ้เหี้ยมึงโทรหาใครมึงโทรหาใคร
กูอยู่สภาเนี่ย
โอเค
อ่ะแล้วให้เขาก็โอนให้เหมือนกัน
บอกเพื่อน
จริงเหรอ มึงแน่ใจนะ
กลับบ้านก่อนดีกว่า
แน่ใจ
เหลี่ยมเปล่า
ไม่เหลี่ยมเคยไม่เหลี่ยม
แม่แม่ลงไปมันจ้วงเลยนะ
ไม่จ้วงไม่จ้วงไม่จ้วง
เปลี่ยนสูตรกันดีกว่า
อ่ะ
เอ้ยเปลี่ยนสูตรกันไหม
เปลี่ยนสูตรไป
ไปแล้วม่วง
ไม่มึงโทรศัพท์โทรศัพท์บอกเพื่อนยัง
เอออุ้ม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 
ยังเลยครับพี่ไม่มีโทรศัพท์ครับ
อ่าเป่า
กูอยากสนุก
แรเป่าแร
เลขอะไร
เลขหนึ่งแปดห้าครับ
ถือว่าเป็น
ขอบคุณครับ
อามูกูดิอ่ะแปดสิบสองน้องรักไม่เกลียดตีมึงแบบเด็ก
อ่ะเคยไม่เหลี่ยมแล้วนะ
เรียกของจริงว่ะงั้นกูให้มึงเลยถือว่าโทรศัพท์เครื่องนี้หมื่นหนึ่ง
โอเคครับครับผมครับผมครับ
เดี๋ยววนกลับมาสองนาทีเดี๋ยวกลับมาเอาโทรศัพท์อะหยอกหยอกหยอกบอกบอกแก๊งซะน้อง